หมอพรทิพย์แฉมีทนายดัง ต่อสายเตือนตำรวจผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม ยุ่งคดีแตงโม เข้ามาดูคดีนี้ไม่ทันไร ก็เจอสัญญาณเตือนอีกแล้ว ล่าสุดแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์หรือหมอพรทิพย์ อดีตผู้บริการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังทนายดัง โทรหาบอกว่ามีตำรวจใหญ่ไม่พอใจอย่างมาก เหตุเพราะว่ามายุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดา เมื่อวันที่ 22 มีนาคม ในรายการคุยทะลุดราม่าทางช่อง Workpoint ดำเนินรายการโดย ปอเปี๊ยะ กาลเวลาเสาเรือน เรียกว่าทำเอาอึ้งกันทั้งสตูดิโอกันเลยทีเดียว เพราะหมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และยังเป็นแพทย์ที่ปรึกษาชันสูตรคดีแตงโมนิดา มาพูดคุยถึงประเด็นผลชันสูตรศพแตงโมนิดารอบสองว่า จากการชันสูตรยังไม่มีข้อมูลชี้ชัดเป็นการฆาตกรรม ตามที่บางฝ่ายตั้งข้อสงสัย แต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกัน ไม่เชื่อว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ อย่างที่5คนบนเรือให้การ อีกทั้งตั้งข้อสังเกตว่าการไม่ตรวจแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทันทีที่เกิดเหตุไม่ใช่การปฏิบัติตามหลักสากล ทั้งนี้มีบางช่วงบางตอนที่คุณปอเปี๊ยะถามหมอพรทิพย์ว่ามีสายปริศนาหรือมีอิทธิพลส่งสัญญาณว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับคดีไปมากกว่านี้หรือไม่ ด้านหมอพรทิพย์สูดหายใจพร้อมตอบกลับทันทีว่า มีโทรศัพท์จากทนายท่านหนึ่งโทรมาบอกว่ามีตำรวจผู้ใหญ่ท่านหนึ่งฝากมาบอกว่าไม่พอใจอย่างมากที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ซึ่งหมอพรทิพย์ก็บอกว่าตนเตรียมใจไว้แล้ว เพราะทำงานนี้มาหลายปี ทำมาหลายคดี ก็จะเจอลักษณะแบบนี้มาอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่สมัยอดีต แต่ทั้งนี้หมอพรทิพย์ลั่นว่าไม่กลัว เพราะไม่ได้โกรธหรือเกลียดตำรวจ ก็เพียงแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดี